รวม 5 จังหวะมันๆ ไฮไลท์ซีเกมหมากรุกเขมร 2023 จะมีจังหวะไหนบ้างไปดูกันเลย ช็อตเด็ดไฮไลท์ของเกมนี้ครับอยู่ที่ทางด้านของอาจารย์บอลวโรจน์เนี่ยที่เขาเดินขุนในช่วงก่อนตาเดินสุดท้ายครับขอแค่ตาเดินเดียวเท่านั้นครับทีมไทยขอแค่ตาเดินเดียวครับน้องบอลวโรจน์ทิ้งโคนไปแล้วครับคุณผู้ชมครับการเดินขุนตาเดินเนี่ยเป็นการวัดใจวัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทิ้งโคนให้กินฟรีด้วยนะถ้าทางฝ่ายทีมเวียดนามเนี่ยเขาเอาเรือกินฟรีฝ่ายไทยจะเอาเรือไปลุกจนทันทีสรุปเบ็ดเสร็จนะไม่ทันได้ลุกจนทางทีมเวียดนามเนี่ยนึกว่าตัวหมากเนี่ยเป็นตัวบิชอปเอาเรือกินเข้าไปก่อนแล้วก็กะจะเอาเรืออีกลำเนี่ยเข้าไปลุกแต่บังเอิญไอตัวหมากที่อยู่ตรงหน้าเรือเนี่ยมันเป็นโคนครับโคนสามารถเดินได้หน้า3หลัง2เพราะงั้นทางทีมเวียดนามเนี่ยก็โดนกินเรือไปแต่ก่อนที่เขาจะโดนกินเรือเขาชักเรือกลับนะแล้วเขาก็ยอมแพ้นะครับก็ช็อตนี้เป็นช็อตที่สวยงามมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเกมนี้เนี่ย10 ปีเนี่ยคุณจะได้ดูสักทีหนึ่งนะไอเกมแบบเนี้ยเกมที่ทั้งสองฝ่ายสูสีกันมากต่างฝ่ายต่างชิงไหวชิงพริบนะครับจะเห็นได้เลยว่าช่วงที่ผมบรรยายคลิปเนี่ยจะเห็นว่าช่วงของกลางเกมนะครับมีการทิ้งโคนทิ้งม้าให้กินฟรีเพื่อซื้อตำแหน่งซื้อทางเดินหมากให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปคลุกขุนมากที่สุดทางฝ่ายทีมไทยก็มีโอกาสที่จะแพ้ทางฝ่ายทีมเวียดนามเองก็มีโอกาสที่จะแพ้เช่นกันนะครับแต่ในเกมนี้ก็ต้องยอมรับฝีมือในการเดินของอาจารย์บอลวโรจน์นะไม่ว่าจะเป็นการเซฟขุนตัวเองแล้วก็ ซื้อตำแหน่งหมากเพื่อเข้าไปปิดจ็อบขุนของฝ่ายเวียดนามนะครับเดิมทีฝ่ายของทีมเวียดนามเนี่ยผมว่าน่าจะปิดจ็อบทีมไทยมากกว่านะไม่ว่าจะเป็นทั้งเบี้ยทั้งโคนทั้งเรือคือเต็มพรึบหน้าขุนของทีมไทยไปหมดครับแต่ทั้งฝ่ายทีมไทยมีเรือเข้าไปลำหนึ่งมีม้าไปตัวหนึ่งเนี่ยโอกาสทำรูปลุกจนเนี่ยมันก็ยากพอสมควรแต่ก็สามารถทำมาได้ครับทางทีมเวียดนามเหลืออีกเพียง2นาทีเป๊ะๆเท่านั้นครับทางเซียนอ้วนครับต้องโต้ให้ได้ครับ เกมนี้นะครับเป็นจังหวะเด็ดของเซียนอ้วนนะครับแม้ว่าเซียนอ้วนเนี่ยจะคัดตัวทีมชาติติดนะครับแต่ว่าก็เจอกระแสสังคมนะครับบนโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะครับถึงความสามารถของเซียนอ้วนครับว่าจะสามารถสู้กับต่างชาติได้หรือเปล่านะครับบทสรุปเนี่ยทำให้เราได้เห็นนะครับว่าสุดท้ายแล้วครับแม้ว่าหนทางจะวิบากแค่ไหนเซียนอ้วนก็สามารถฟันฝ่าไปได้ครับจนได้เหรียญทองในที่สุดครับโยกเรือมานิดนึงลุกเข้าไปขึ้นขุนและจังหวะนี้เผลอๆทำรุกโจรได้นะครับเนี่ย เหลือเพียง3วิเท่านั้นครับ3วิเท่านั้น2วิและโอ้หมดเวลาครับ และในเกมนี้ครับก็ถือเป็นตำนานบทใหม่ของเซียนอ้วนครับในการเจอกับประเทศเวียดนามนะแม้ทีมไทยจะเป็นรองนะครับแต่ว่าทางเซียนอ้วนเนี่ยก็สู้สุดขาดใจนะครับเอาขุนเนี่ยมุดขึ้นมานะทำให้ตัวเองเนี่ยเกือบจะได้รุกจนทีมเวียดนามนะถ้าเกิดว่าทีมเวียดนามเนี่ยไม่หมดเวลาไปซะก่อนนะครับบทสุดท้ายนะครับเซียนอ้วนเนี่ยก็ได้รับเหรียญทองในประเภททีม4คนไปในที่สุดครับ ช็อตเด็ดของเกมนี้เป็นช็อตเด็ดที่อาจารย์บุญสืบนะครับเจอกับนักหมากรุกชาวฟิลิปปินส์ครับซึ่งนักหมากรุกคนนี้นะครับมีตำแหน่งทางหมากรุกสากลเป็นถึง GM คนแรกของเอเชียนะแล้วก็เคยเอาชนะนักหมากรุกบ้านเราเนี่ยมาได้แล้วหลายคนในการแข่งขันต่างๆนะครับการแข่งขันในครั้งนี้จึงเป็นบทสำคัญครับที่ทีมไทยเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยต้องเอาคืนให้ได้ครับคุณผู้ชมครับในการเดินเกมเนี่ยครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างเดินเกมได้อย่างดุดันสูสีไม่เกรงใจใครครับเกมที่1เสมอกันไปเกมที่2ยังคงมีความสูสีครับแต่เนื่องด้วยอายุทั้งสองคนเนี่ยที่มากนะครับเพราะนั้นเนี่ยการตัดสินเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความรู้แล้วเพราะว่าสูสีกันเหลือเกินการตัดสินเนี่ยจะวัดกันว่าใครอึดกว่ากันและเป็นทีมชาติไทยครับที่อึดกว่านะครับทางด้านของทีมฟิลิปปินส์นะครับโดนช็อตนี้ครับตาม sense ของผมลุกหนึ่งที ขุนขึ้นมาครับ และหงายเบี้ยเข้ามาลุกครับ บันเดอร์ฮะโดนหงายรุกกินมาครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งจังหวะเด็ดในตำนานครับที่ทีมไทยเราสามารถโค่นล้มนักหมากรุกที่มีตำแหน่ง GM ลงได้ในการแข่งขันซีเกมครับ เกมนี้ครับไม่พูดไม่ได้เลยครับเป็นเกมที่อาจารย์หนูเพชรทีมชาติไทยปะทะกับอาจารย์ซอกลิมเฮงมือหนึ่งของทางกัมพูชาครับในการแข่งขันประเภททีม3คนรอบชิงแล้วครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าทางทีมกัมพูชาแล้วก็ทีมไทยเนี่ยมีคะแนนที่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะตัดสินกันว่าในกรณีเสมอเนี่ยใครเวลามากกว่าคนนั้นชนะครับเนื่องด้วยว่าอาจารย์หนูเพชรเนี่ยเขาเป็นคนที่เดินช้าทางทีมไทยของเราเนี่ยเหมือนต่อเสมอเป็นแพ้ครับถ้าในเกมเนี่ยครับเราเสมอเนี่ยก็ตีว่าเราแพ้เวลาไปเลยครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่โหดมากนะครับหลายคนมองทรงของเกมเนี่ยตั้งแต่ช่วงของกลางเกมเนี่ยหลายคนก็จะมองว่าทิศทางเนี่ยมันออกไปทางเสมอกันเพราะถ้าเสมอกันเนี่ยเราก็น่าจะจบแล้วครับแต่ว่าเดินไปเดินมาครับทางฝ่ายของกัมพูชาเนี่ยเขาพลาดท่านะครับเนื่องด้วยการถอยโคนของเขาครับหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์หนูเพชรเนี่ยก็เดิน best move ติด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 กันนะไม่พลาดเลยนะครับจังหวะสำคัญแกเก็บเรียบหมดครับจนมาถึงในตาเดินท้ายๆครับก็คือว่าทางฝ่ายของอาจารย์ซอกลิมเฮงเนี่ยโดนล็อกโคนครับโคนเขาไม่สามารถเดินได้ดังนั้นครับสุดท้ายแล้วอาจารย์ซอกลิมเฮงก็เลยต้องเอาโคนเนี่ยออกมาให้กินครับอาจจะกินโคนก่อนนะโอ้ best move โอ้ย best move ติดๆครับตอนนี้เหลือไล่ม้าเบี้ยหงายแล้วครับสุดท้ายทีมไทยของเราเหลือม้ากับ2เบี้ยซึ่งจริงๆแล้วการไล่ม้า2เบี้ยเนี่ยมันง่ายมากครับแต่ว่าด้วยกติกาของกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่เหลือหมาก3ตัวเนี่ยกัมพูชาก็ขอนับ64มาแล้วเพราะงั้นเนี่ยการไล่เนี่ยเลยต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็ความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงครับสรุปเบ็ดเสร็จนะไปตายในตาเดินที่ประมาณ53หรือไม่ก็54นะก็อีกนิดนึงครับเกือบจะครบ64แล้วอีกประมาณ10กว่าทีนะก็ยินดีกับอาจารย์หนูเพชรครับกลายเป็นตำนานเลยครับที่มียอดคนดูถึงเกือบ3ล้านคนเลยครับคุณผู้ชม จังหวะเด็ดที่ถือเป็นเกมไฮไลท์มากที่สุดในความคิดเห็นของผมครับก็คือเกมนี้ครับเวียดนามเซ็งเลยครับจังหวะนี้เดินมาลุกจนปั๊บพอดีเป๊ะเกมที่อาจารย์บุญสืบแซ่เฮงเจอกับนักหมากรุกทีมชาติเวียดนามครับหลายคนบอกว่ารูปหมากทรงนี้สมานเกอเสมอกันแน่นอนครับเพราะว่าหักลบกำลังหมากแล้วเนี่ยไม่สามารถเพียงพอที่จะทำการลุกจนได้ครับแต่ทางด้านของฝ่ายเวียดนามเนี่ยครับก็น่าจะคิดอย่างนั้นครับเดินโคนปักเข้ามากะว่าจะเอาโคนเนี่ยมาแลกเบี้ยทำให้อาจารย์บุญสืบเนี่ยเหลือม้ากับเหลือเบี้ยหงายเดิมทีต้องบอกก่อนนะว่าเหลือม้ากับเบี้ยหงายเนี่ยไล่ไม่จนนะครับไอ้ที่บอกไล่จนไล่จนเนี่ยคือหนีเข้าข้างตัวเองนะถ้าเกิดว่าเจอคนหนีเป็นซึ่งในเกมนี้ทางฝ่ายของทีมเวียดนามเขาหนีเป็นแน่นอนครับเขาพยายามหนีหลบไปอยู่ในที่มุมที่ไม่ตรงมุมนะครับในรูปแบบนี้ไม่สามารถไล่ได้เขาจะตีว่าเป็นรูปหมากเสมอแต่เกมเนี่ยครับจุดเด็ดจุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับคือทางฝ่ายเวียดนามเขาเหลือเบี้ยคว่ำด้วยเพราะงั้นจะไปเข้ารูปหมากกลโบราณครับเรียกได้ว่า1ในล้านเลยครับเดิมทีรูปหมากกลโบราณตรงนี้ใครจะมาตั้งก็ได้คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากอะไรแต่การแข่งขันที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยยังไม่ค่อยได้บันทึกปรากฏนะครับว่าเหลือม้าเบี้ยและอีกฝั่งเหลือเบี้ยแบบนี้ครับก็ถือว่าอาจารย์บุญสืบแซ่เฮงนะครับสามารถไล่ได้ครับจุดยากของการไล่รูปแบบนี้คือคุณต้องเอาม้าตัวเดียวไปไล่ฝ่ายตรงข้ามให้เข้ามุมได้คุณอย่าลืมนะว่าถ้าไล่ม้าเบี้ยคุณมีม้ากับมีเบี้ยในการต้อนเข้ามุมแต่ถ้าไล่ม้าเบี้ยแล้วฝ่ายตรงข้ามมีเบี้ยในกรณีนี้คุณต้องเอาม้าตัวเดียวไล่ฝ่ายตรงข้ามเข้ามุมให้ได้เพราะงั้นโคตร very hard เลยครับเหมือนคุณกด very hard แล้วก็เล่นกับฝ่ายตรงข้ามคือยากมากครับถ้าไม่ชำนาญจริงทำไม่ได้ครับบอกเลยครับเกมนี้อาจารย์บุญสืบแซ่เฮงสร้างตำนานบทใหม่ให้กับซีเกมครับเวียดนามเซ็งเลยครับจังหวะนี้เดินมาลุกจนปั๊บพอดีเป๊ะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชอบเกมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับแล้วถ้าเพื่อนๆอยากดูที่ผมพากไว้เต็มๆเนี่ยก็ไปดูด้านล่างของคลิปได้นะครับผมก็จะทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้นะแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามใน YouTube จะ 100,000 Subscribe แล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะกราบขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับทุกคน ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง 790 บาท รวมค่าจัดส่งครับผม
Just give me something I can hold on to. Promise me, I promise you it isn't over. 'Cause it isn't over. I need you.